สวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง พาผู้สาวจากกรุงเทพมาจุดพลุปีใหม่ครับมื้อนี้ ไปหาซื้อมันบ่ได้ครับพลุมันหมด เลยได้แบบนี้มาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นแบบนัดเดียวนะครับ นัดเดียวสองจังหวะตุ่มๆ อันนี้ก็นัดเดียวสองจังหวะที่แตกขึ้นไปเราแตกสองเทื่อนะครับ ตอนนี้ แปดเทื่อนะครับแปดนัด แปดนัดยาวๆนี่นะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิงามบ่ รอบก่อนไปซื้อมาโดนต้มครับ จูดขึ้นไปตุ่มๆเป็นพลุจูดงานบุญเนาะครับ <laughs> ตัวกันคักเนาะครับเนาะรอบก่อน อ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับเนาะ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
มันจะขึ้นไหมเนี่ย มันไปทางไหนอะ โอ้ย
นี่ไง
โอ้ โอ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ยสวยมากเลยอะ
เออ
กี่นัดละคะ
หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด
โอ้
เฮ้ยอันนี้สุดๆอ่ะเออ
โอ้โห
หมดแล้วมั้ง
เราจะรอดูกันอีกนะคะ จะสวยมากเลย อ่ามาแล้วค่ะ
อันเดียว
มาแล้วค่ะ โอ้
อันหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวอ้วนรอให้มันสักพักหนึ่งก่อนเด้อ อันสุดท้าย อ่า จุดแล้วนะคะ
วิ่งพี่
ไม่ยิงมาแล้วเร็วๆเพราะว่าอันนี้อันใหญ่
เออ
โอ้ยกลัว โอ้ย โอ้โห พระเจ้า แล้วคือหยุดดิ
ทำไมไม่เป็นแสงอ่ะ
เออ อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> โดนต้มอีกแล้ว เฮ้ยนะครับอันว่างันสามนัดสุดท้ายผู้งานบุญโดนต้มอีหลี เออพามาเบิ่งครับ จริงเด็กคือโดนต้มเลยครับเนี่ย
โอ้ยแต่สวยอ่ะ
ไม่อันสามอันสุดท้ายมันไม่มีแสงเลยนะ
ไม่ใช่ไง แต่หมายถึงว่า
เนี่ย เนี่ยครับ มันเป็นแสงเลยครับนี่เป็นผู้แสง แต่ว่าจูดขึ้นไปเป็นผู้งานบุญครับว่างั้น
นางปุ๊
เออ โดนต้มเป็นวะครับนี่ เหมือนรอบก้อนเลยรอบก้อนก็ซื้อมาแบบนี้นะครับนี่ยิ่งขึ้นไปว่ามีแสงครับ ถึกต้มอีกแล้วพี่น้องครับแต่ก็ดีครับมีสองอันนั่น ได้เบิ่งผู้อยู่
สวย
ไปได้ไหม
ได้สวย
เออถ้า คนกรุงเทพมาจุดพลุอยู่บ้านนอกครับ ฮะ
อืมมีสองอันที่ติด
ฮะ โอเคทำเนี่ยเนาะเออสมใจแล้วได้เบิ่งแล้วเพิ่นว่า
ใช่
โอเคครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ